ใบงานที่ 12 งานถ่ายน้ำมันหล่อลื่น เครื่องยนต์ 4 จังหวะ สตาร์ทเครื่องยนต์เพื่ออุ่นเครื่องยนต์เดินเบาประมาณ 3-5 นาที ดับเครื่องยนต์และรอประมาณ 2-3 นาที ข้อควรจำ ตั้งรถจักรยานยนต์ให้ตรงบนพื้นราบเรียบ ใช้ลมเป่าบริเวณรอบฝาปิดช่องเติมน้ำมันหล่อลื่นก่อนเปิดทุกครั้ง ถอดฝาปิดช่องเติมน้ำมันหล่อลื่นและก้านวัด เช็ดน้ำมันหล่อลื่นออกจากก้านวัดด้วยผ้าสะอาด ใช้ประแจแหวนเบอร์ 17 ถอดโบลต์ถ่ายน้ำมันหล่อลื่นและแหวนกันรั่วออก ถ่ายน้ำมันหล่อลื่นออกจนหมด ประกอบแหวนรองกันรั่วเข้ากับโบลต์และขันโบลต์ถ่ายน้ำมันหล่อลื่น ใช้ประแจวัดแรงบิดขันโบลต์ถ่ายน้ำมันหล่อลื่นให้แน่นตามอัตราการขันแน่นที่กำหนด อัตราการขันแน่น คือ 24 นิวตันเมตร หรือ 2.4 กิโลกรัมเซนติเมตร หรือ 18 ฟุตปอนด์ เติมน้ำมันหล่อลื่นตามค่าที่กำหนด 0.7 ลิตร หรือหลังการถ่ายน้ำมันหล่อลื่น ประกอบฝาปิดช่องเติมน้ำมันหล่อลื่น สตาร์ทเครื่องยนต์และปล่อยให้เดินเบาประมาณ 3-5 นาที ดับเครื่องยนต์และรอประมาณ 2-3 นาที ถอดฝาปิดช่องเติมน้ำมันหล่อลื่นและเช็ดน้ำมันหล่อลื่นออกจากก้านวัดด้วยผ้าสะอาด ประกอบฝาปิดช่องเติมน้ำมันหล่อลื่นเข้าไปใหม่ ถอดฝาปิดช่องเติมน้ำมันหล่อลื่นออก และตรวจสอบระดับน้ำมันหล่อลื่นที่ก้านวัด ประกอบฝาปิดช่องเติมน้ำมันหล่อลื่นให้แน่น